สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Weekly Digital Timer ของ MTEC Energy เครื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น GET02A-VN นะครับผมเป็น Digital Timer ที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับต้องบอกเลยว่าใครที่เคยใช้ TIMER ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ TIMER ก๊อกน้ำ TIMER หรือว่าปลั๊กไฟ TIMER แบบเนี้ยเคยใช้แล้วก็ขาดมันไม่ได้อีกต่อไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมตัว TIMER ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและก็สามารถที่จะใช้ในบ้านของเราได้อย่างครอบคลุมนะครับเขาอัปเกรดขึ้นมาหลายอย่างเลย สามารถรับกระแสและจ่ายกระแสได้สูงสุดถึง 16 แอมป์หรือประมาณ 3,600 วัตต์เลยทีเดียวนะครับผมมีโปรแกรมการใช้งานทั้งหมด 20 โปรแกรมนะครับก็คือเปิด 1 ครั้งปิด 1 ครั้งเนี่ยนับเป็น 1 ก็คือสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมดคือ 40 ครั้ง สามารถตั้งค่าเป็นสัปดาห์เลยนะครับก็คือตามชื่อเขาเลย Weekly Digital Timer นะครับเราอยากจะให้วันจันทร์ทำอะไรวันอังคารทำอะไรจนไปถึงวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะให้ทำอะไรได้ทั้งหมดคือ 20 โปรแกรมเลยทีเดียวนะครับมีฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด 3 ฟังก์ชันนะครับนั่นคือ Manual Automatic และ Countdown นะครับผม Countdown ก็คือเราอยากจะให้นับถอยหลังเนี่ยแล้วทำอะไรนะครับก็คือนับถอยหลังแล้วเปิดไฟกี่วิหรือว่าเราเปิดไฟไว้แล้วให้นับถอยหลังแล้วปิดอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวเป็นการ standby เวลาที่เราถอดปลั๊กออกแล้วเราไม่ได้เสียบกับปลั๊กไฟบ้านเลยเนี่ยตัวปลั๊กก็ยังสามารถที่จะคงโปรแกรมที่เราตั้งไว้ได้สูงสุดถึง 120 วันเลยทีเดียวนะครับผมเราก็ไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับเวลาสมมติเรามีบ้านหลายหลังเราอยากจะถอดจากบ้านหลังนี้ไปเสียบบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยไม่ต้องตั้งค่าใหม่นะครับผมและสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาอีกอย่างนึงก็คือหลอดไฟแสดงสถานะนะครับจะมี 2 หลอดมีเขียวและแดงนะครับผมก็จะแสดงสถานะว่าตอนนี้ปลั๊กไฟเชื่อมต่อไฟหรือไม่และจ่ายไฟหรือไม่จอแสดงสถานะเป็นจอ LCD ขนาดเท่าเดิมนะครับปุ่มก็เป็นเหมือนเดิมกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะครับเป็นวงกลม 2 วงนะครับขาของปลั๊กตัวผู้นะครับผมก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นทรงกลมนะครับผมปุ่มใช้งานจะมีปุ่ม Week Out Min และ Del ด้านล่างจะเป็น Clock โปรแกรมและโหมดนะครับตัว R ที่เป็นปุ่มบุ๋มๆเข้าไปก็คือตัว Reset เราเอาไม้จิ้มเข้าไปและกดแช่เนี่ยทุกโปรแกรมที่เราตั้งไว้ก็จะถูกรีเซ็ตให้กลับมาเป็นค่าเริ่มต้นนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปใช้งานเนี่ยเราจะมาตั้งเวลาแล้วก็วันก่อนนะครับในจอก็จะขึ้นเป็นวันจันทร์นะครับเวลาก็คือบ่าย 2:40 ซึ่งตอนนี้เวลาก็คือเที่ยง 34 นะครับการตั้งเวลาหรือตั้งวันที่ให้เรากดไปที่ปุ่ม clock แช่ไว้นะครับอย่างเช่นเราจะเลือกวันนะครับเราก็กดปุ่มตรง week นะครับ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้คือวันจันทร์นะครับเวลาคือเที่ยง 34 นะครับเราก็กดไปที่ 12 นะครับ34 นะครับ out ก็คือ 12 นะครับ min ก็คือนาทีนะครับผมก็กดไปนะครับ 35 ไปเลยนะครับผม นี่ก็คือวันและเวลาที่เราตั้งเป็นปัจจุบันนี้นะครับต่อไปเราก็จะมาตั้งค่าโปรแกรมการเปิดปิดนะครับผมกดไปที่โปรแกรมเลยครับ จะเห็นหมายเลข1 on นะครับถ้าเรากดอีก1ครั้ง ก็จะเป็น1 off นะครับผมในที่นี้คือเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ว่า โปรแกรมที่1เนี่ยจะให้ on ในตอนไหนและจะให้ off ในตอนไหนนะครับไป2 on นะครับอย่างเช่นผมต้องการที่จะให้โปรแกรมที่2ทำงานนะครับผมก็กดเลือกเลยอย่างเช่นชั่วโมงนะครับโปรแกรมที่2 on ที่กี่ชั่วโมงก็กดไปเลยนะครับอย่างเช่น เที่ยง37นะครับก็กด นาทีเป็น37นะครับ จะสังเกตว่าวันที่คือทุกวันเลยนะครับคือเวลา 12:37 ของทุกวันเนี่ยก็คือ มันจะทำงานนะครับผมกลับไปใหม่นะครับ แล้วเราจะตั้งยังไงนะครับก็กดที่โหมดนะครับผมจะให้ on ไหม หรือจะให้ auto หรือจะให้ off นะครับเราสามารถปิดก็ได้เราตั้งไว้แล้วเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิดนะครับ เราเปิดเป็น on auto นะครับเรามาลองทดสอบฟังก์ชันการทำงานกันนะครับทุกคนมาที่โหมดเหมือนเดิมตอนนี้เดี๋ยวนะตอนนี้เวลา เที่ยง 41 นะครับผมอาจจะเที่ยง 42 แล้วเราจะตั้งค่าให้เครื่องเปิดตอนเที่ยง 44 นะครับแล้วก็ปิดตอนเที่ยง 45 นะครับ แล้วก็ off ตอนที่เที่ยง 45 นะครับ โอเค ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็น auto และ off นะครับให้เรากดไปให้มันขึ้น on และกดอีกทีเป็น auto แบบนี้คือฟังก์ชันกำลังทำงานนะครับ เราเช็คดูอีกทีนะครับฟังก์ชันที่ 1 คือ on auto นะครับตอนเที่ยง 44 นะครับจะเปิดแล้วก็ off ตอนที่เที่ยง 45 นะครับเราจะมาดูการทำงานของ TIMER โดยผมจะใช้โคมไฟตัวนี้นะครับ ตอนนี้เที่ยง 58 นะครับผมจะเปิดไฟตอน บ่ายโมงตรงนะครับก็มาที่โปรแกรมกดไปที่บ่ายโมงนะครับแล้วก็ตั้งนาทีเป็น 0 นาทีนะครับ บ่ายโมงตรง อันนี้ก็เป็น auto นะครับกำลัง off อยู่นะครับก็กดโปรแกรมอีกทีนึงเป็นโปรแกรม off นะครับก็เป็นบ่ายโมง1นาทีนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น auto นะครับตอนนี้กำลัง off อยู่นะครับโอเคเรารอเวลานะครับ ตอนนี้ไฟเปิดแล้วนะครับเพราะว่าถึงเวลาที่เรากำหนด ต่อไปเรามารอดูนะครับว่าครบ1นาทีแล้วไฟจะดับหรือไม่นะครับ ตอนนี้ไฟดับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือฟังก์ชัน auto ที่เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดคือ 20 โปรแกรมเลยนะครับทุกคน เรายังสามารถที่จะควบคุมเปิดปิดได้ผ่านมือของเราเลยนะครับ ก็สามารถที่จะกดเปิดไฟแบบนี้ได้นะครับ ปิดตามที่เราอยากจะปิดก็ได้นะครับผมเปิดปิดได้ตามใจนะครับผม ต่อไปเราจะมาลองตั้งค่าโหมดเขาดาวกันนะครับ
โหมดเขาดาวนะครับให้กดที่โหมดนะครับแล้วก็กด del แช่ไว้ปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นเป็น 0000 แบบนี้นะครับก็ให้เราเลือกเลยนะครับว่าจะให้นับถอยหลังกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีนะครับเราจะมาตั้งเป็นนาทีแล้วกันนะครับผมนับถอยหลังใน 1 นาทีนะครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็กดที่โปรแกรมนะครับผมตอนนี้หลอดไฟก็ติดแล้วนะครับแล้วก็รอเวลานะครับตัว TIMER ก็จะนับถอยหลังไปจนครบ 1 นาทีและหลอดไฟนี้จะดับนะครับซึ่งเราสามารถทำได้นะครับก็คือว่าให้นับถอยหลังและหลอดไฟติดก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือการเคาน์ดาวน์หรือว่าการนับถอยหลังเพื่อให้หลอดไฟดับนะครับเราสามารถที่จะทำให้หลอดไฟติดได้นะครับก็คือตอนแรกเราเป็นปิดก่อนตั้งเป็นปิดก่อนแล้วก็ให้มันนับถอยหลังแล้วเปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนี่ก็คือฟังก์ชันทั้ง3ฟังก์ชันนะครับทั้งการตั้งค่าโปรแกรมการเปิดด้วยมือและการนับถอยหลังหรือว่าเคาน์ดาวน์นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ลองใช้งาน TIMER ของ MTEC Energy รุ่นนี้แล้วนะครับก็เป็น TIMER ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทั้งในเรื่องของการจ่ายไฟที่กระแสสูงๆได้ถึง 3,600 วัตต์และมีฟังก์ชันการใช้งานทั้ง 3 ฟังก์ชันตั้งโปรแกรมได้ทั้งหมดคือ 20 โปรแกรมนะครับผมถือว่าเป็น TIMER ที่ใช้งานได้ครอบคลุมและก็คุ้มค่ามากๆตัวหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจ TIMER และจะเลือกซื้อ TIMER มาใช้งานนะครับผมวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ